มันน่าจะเป็นพรุ่งนี้นะมันน่าจะเป็นช่วงที่พวกเราคิดถึงการเดินทางมาพระธาตุพนม อของ ลุงช่างกันประมาณนั้นนะส่วนผมนี่ ก็ได้ยิน เอฟ ซี พูดหลายครั้งอยู่ในเรื่องการลงชื่อผ้าที่จะไปพันที่น้องน้องคนหนึ่งที่บอกว่า ไอ้เหม่งมันจะร้องเรียนอะไรตรงนี้แล้วก็ก่อนเข้ารายการก็ไปดู เม้น น่าจะ เม้นช่องมากรหรือเปล่านะ เป็นชุมชนช่องมากรนี่เม้นมาให้ดูเลยว่าชื่อเขากับชื่อเนี่ยสามสามคนที่เขากำลังถล่มกันถูกถล่มนะหรือก็ถล่มใครไม่รู้แหละ ก็ก็มีชื่ออยู่ในผ้านั้นแต่แต่เราก็อดคิดถึงตัวเองไม่ได้นะว่า กิจกรรมนี้เนี่ยเราเคยไปสลักชื่อ ผู้ชม เอฟ ซี เราที่ในคืนนั้นที่พระธาตุพนมนี่ ให้เขาเอาที่ว่างไว้เราก็เยอะอยู่นะ แต่ปีนี้นี่ไม่มีแม้แต่ตัวเองไม่ได้บอกใครให้สัก ใส่ชื่อให้เลยนะก็ ก็คิดอยู่นะว่าเออ วันวันของแต่ละปีนี่มันเปลี่ยนไป จนบางครั้งนี่เรา เราเหมือนกับไม่ได้ เสพ เสพสุขกับสิ่งที่มันน่าจะเป็นมันอาจจะเป็นเพราะ หลายอย่างนะผมเองผมก็ไม่สบายด้วยในช่วงนี้ก็เลยไม่ได้ติดตาม ความจริง บอกน้องในนั้นให้ลงชื่อให้ก็ได้แต่เราก็ไม่อยากรบกวนเขาเนาะ คงไม่มีแต่ผมเท่านั้นที่ไม่ได้ไปคุกคี เพราะว่าปีกลายนี้แอดชิด ก็อยู่ในหัวเรี่ยวหัวแรงนะ คนที่วิ่ง รับส่งน้ำประจำก็นี่แหละลูกเทพแบบแอดชิดนี่แหละนะ ปีนี้เขาก็เงียบๆเหงาๆก็ไม่รู้นะว่าเขาเขากลับมา ทำอะไรอยู่ในกลุ่มหรือเปล่านะถ้าถ้าจะมาที่วัด คือ ที่ผมพูดถึงนี่ผมพูดถึงเพราะว่า เอฟ ซี นี่ Messenger มาว่าเขาจะไปที่วัดประมาณว่าถามว่า ไม่ใช่ประมาณแหละแล้วในคำถามต่อ คุณทนายไม่ไปวัด วัดพระธาตุพนมพร้อมประมาณพร้อมลุงนะ ผมก็ ก็เลยถือโอกาสนี้นะมาเรียนให้พวกเราทราบด้วยว่าไม่ได้ไปนะกิจกรรมปีนี้เพราะว่า ไม่ใช่ว่าการลืมเลือนอะไรหรอก เพียงแต่ว่าเราไม่ได้ตั้งใจในใน ในกิจกรรมที่จะเริ่มตรงนี้ก็เลย ไปรับ งานมันซ้อนกันนะ <laughs> ก็คือศิษย์เก่าที่ไม่ได้เจอกันมาห้าสิบประมาณห้าสิบปีเนาะเพราะว่านั่นคือปเจ็ดนั่นเองนะ ก็พบกันที่บุรีรัมย์นะ <laughs> ไม่ว่ากรุงเทพนะ บุรีรัมย์อำเภอโนนดินแดงด้วยนะพรุ่งนี้จะเดินทางประมาณเจ็ดโมงเช้า ก็เลย ก็เลยต้องถือโอกาส ร่วมงานกับพวกเรากับทีมลุงช่างกับทีมป้านี่ถ้าถ้าไปยังไม่ยังไม่ได้ดูนะว่าเดินทางวันไหนทำอะไรวันไหนดูแต่เขาเขียนชื่อกันนะ ก็ ส่งกำลังใจทางการดูอะไรกันพรุ่งนี้เดี๋ยวดูไปด้วยขับรถไปด้วย <laughs> หนูเข้าใจป้าค่ะแต่หนูไม่ได้ชอบนอนนาอ๋อ คือคือเรื่องเราชอบหรือไม่ชอบนี่ มันก็เป็นสิทธิ์ของเรานะเราไม่ชอบนอนนาก็โอเค นอนนาคงไม่มีคนชอบเยอะหรอกแม้ทรัพย์จะสองแสนก็ตามนะคนชอบคงเหลือไม่เท่าไหร่หรอก แต่คำว่าไม่ชอบถามว่า อาจจะพานเกลียดคนที่เขาชอบด้วยไหมหรือเขาเฉยได้ไหมด้วยไหมเนี่ยมันมันเป็นเรื่องอย่างหนึ่งนะเช่น อ่าเหมือนผมนี่ถ้าบอกว่าชอบ ชอบไหมผมก็อธิบายไปแล้วสองสามวันก่อนนะบอกว่า ไม่มีผลอะไรเพราะผมมองถึงว่ามีคนมาขายของช่วยมันก็ดีกว่า แล้วก็ เอ่อไม่มีความแปลกใจอะไรที่ญาติเขาจะจะดีกันมันธรรมดานะผมบอกผมก็บอกไปแล้วก็ประมาณนี้แหละแต่ก็จะแปลกใจนิดนึงว่า เอ่อคือถ้าดูแล้วผมเชียร์ไหมผมก็เฉยๆนะ แต่เฉยๆก็ก็ลดอยู่นะ <laughs> งงเหมือนกัน เพราะไม่เชียร์เพราะไม่เกลียดไหลหรือเปล่านะ <laughs> ยังไม่รู้นะ คุณเล็กยีน่าจะเป็นต้นตำแยนะคะคันมากเลย มากเลยคนนี้คืออะไรเนาะนี่เนาะ คุณ ทิทัตติมา อ่ายังยังไม่รู้ไม่ได้อ่านนะครับ เดี๋ยวเราลองอ่านลองคุยกันดีกว่าเนาะเรื่องเมื่อวาน นี้ก็คือเรื่องวันพรุ่งนี้วันนี้พรุ่งนี้ของปีที่แล้วเนี่ย เรามีความคิดอย่างไรความรู้สึกอย่างไรเราก็ลองคุยกันดูนะ ส่วนว่า ทำไมถึงคุยเรื่องนี้เดี๋ยวนี้ระวังตัวยากนะ ครั้นจะบอกว่าไปดูคนนั้นคนนี้มาเยอะๆแล้วเห็นด้วยนี่ก็เราก็ไม่อยากพูดในจุดที่ว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยนะ เราก็ไม่ไม่ขออธิบายอะไรก็แล้วกันเราก็จะพูดถึงความสุขของปีที่แล้วแล้วปีนี้เป็นยังไงปีนี้เราไม่ได้ร่วมขบวนเราไม่ได้ เอ่อเขายังไงใกล้ชิดนะใกล้ชิดกับ กับการที่จะไปห่มพระธาตุแบบนี้ เรามีความรู้สึกอย่างไร เราในความรู้สึกผมนะก็คือ เอ่อมันไม่เพียงแต่ผมผมคิดว่า ระบบหลังจากมีปัญหากับนายตำรวจใหญ่ ในในช่วงนั้นนะนะ สิ่งที่พวกเราทำก็คือการ พยายาม ถอยห่างในจุดปะทะ มันก็เลยทำให้ คนการการมีส่วนร่วมนี่น้อยมันก็จะมีเฉพาะคนที่อยู่ที่วังปู่นะพวกเราคงเข้าใจนะแล้วก็ถามว่าพวกเราเข้าใจไหมโอเคมากไหม ก็น่าจะโอเคนะดูอยู่ว่า ทีมข้างในนี่ยอดไม่ตกเท่าไหร่นะ <laughs> เป็นยอดที่ดีอยู่ก็ดีใจด้วยนะ เรื่องขายสินค้าใครขายคนนั้นได้ค่าคอมเงินเข้าบริษัทช่วยอุดหนุนด้วยนะครับในนามท่านทนายไทยนี่น้องวีเนี่ยเห็นไหมคนขายของเราสุดยอดผมเองผมก็ขายไม่เป็นนะนะอยากจะบอกว่า เอาไปทาที่ไหนมันนุ่ม จับเฉยๆมันก็นุ่มเหมือน บางคนที่มาเล่าเรื่อง ไอ้ไหลมันพูดเนี่ยผมก็ไม่รู้สิ <laughs> มันมันโฆษณาอะไรมันยังงงนะ สวัสดีหลังบ้านผู้กองนะครับสวัสดีคุณอาริยานี่พูดถึงวันวานก็พูดถึงคุณอาริยา ที่ วันที่น้องปอนถามว่าเราพบกันวันไหน วันนั้นนี่หลายเรื่องที่ เขาเรียกว่าอะไรที่ตั้งความหวังนะเช่นตั้งความหวังว่าจะได้ พบกับคุณอาริยาไปกินส้มตำข้าวเหนียวด้วยกันหน่อยแต่เพราะว่าเด็กเต็มรถ <laughs> ก็เลยโอ้โห เด็กมีอิทธิพลมากกว่าเราเยอะนะถ้าเราขนาดเราบอกว่าจะไปเยี่ยม เอฟ ซี ที่ขลุงเขายังบอกว่าอยากมาเที่ยวไม่อยากไปเยี่ยม เอฟ ซี เออ เราก็เลยบอกว่าวันหลังก็ไปไปเที่ยวกันแล้วกัน เวลาเราจะไปเยี่ยมเราก็จะไปเยี่ยมคือขี่รถคนละคันมาอย่าบอกอย่างนี้ ก็นี่แหละ ก็คิดถึงวันดีๆที่ผ่านมาอยู่นะหวังว่ามันจะรอบนี้มันจะดีขึ้นนะ ถ้าเรารักบ้านจริงการที่มีคนมาขายสินค้าให้ลุงคุณรานานะครับ เรา ว่าเป็นการดีค่ะป้าจะได้เงินลุงจะได้ใช้เงินมาสู้คดีเราคิดแบบนี้ ก็ก็ผมก็คิดแบบนี้นะครับผมคิดแบบนี้ว่า ให้ขายก็ดีนั่นแหละนะแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผมพูดเสมอก็คือมีเพื่อนดีกว่ามีศัตรูนะ เอ่อแม้ บางคนเนี่ยเคยเป็นศัตรูมาก่อนแต่วันนี้ กลับมาเป็นเพื่อน เราก็ต้องยอมรับในฐานะที่ว่า เหตุการณ์วันนี้คือเขากลับมาเป็นเพื่อนเราจะไปบอกว่าโอ้ยมึงเคยเป็นศัตรูกูมาก่อนมึงเคยเป็นศัตรูกูมาก่อน ก็เราเราพูดถึงวันนี้ไง